5 4 3 2
อ่ะพี่โอเอาเรื่องพี่ย่าก่อนเลยละกันเนาะ
ครับ
ล่าสุดแล้วพี่ย่าเขาออกมาอวยเรา เออเขาอวยเราว่าเราวันหล่อมาก
โอ้โหครับ
เออเขาบอกว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่าเราเห็นแบบพอเห็นเออหลงอะเห็นแล้วหลง
Beyond นะอะ
น้องเขาน่ารักครับน้องเขาก็ชมอยู่แล้วครับ
ก็เดินหน้านึง
โอ้เดิน
โอ้
ทำไม
ข้างหน้าหน่อย
ขอ
ชิดนิดนึงเสียงรถ
ไอรอบนึงไป
ย่าเขาก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วเขาก็ชมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ร่วมงานแล้วย่าก็เป็นคนน่ารักมากผมก็
อืม
คือรักทั้งสองคนทั้งย่าทั้งแบร์เลย
เออ เขาเคยชมเราต่อหน้าไหมพี่โอ
ไม่ค่อย
เออเราต่อหน้าเราไม่ชม
ไม่ค่อยไม่ค่อย
แล้วเราได้เห็นไหมฮะที่น้องเขาพูดถึงเราแบบนี้
เห็นบ้างครับในกองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออเขินไหม
ใช่ ไม่เขินเพราะว่าแบบเราเป็นพี่น้องกันอ่ะแล้วก็ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วบอกพี่แบร์ยังไงคะเพราะพี่แบร์เขาอิจฉาเราเพราะว่าพี่ย่าเขาฟังเขาแบบเขาอวยพี่โออ่ะ
ป่วยมาก
อวยอวยเราหนักไง
เออ
แบร์อย่าไปคิดมากเลยเงี้ย
เออ มันของมันเห็นเห็นเนาะ
ไม่ครับก็คนละแบบกันอะไรเงี้ยก็น้องก็เป็นคนน่ารักด้วยแหละทั้งสองคนแหละครับ
อื
แต่ย่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยแบบเล่นกับพระเอกคนไหนแล้วแบบมองแล้วรู้สึกว่าหล่อขนาดนี้มาก่อน
ม
โอ้โหขอบคุณมากครับย่า
เออ
แต่เขามาหลงเสน่ห์เราได้
อวยพี่สุด
เขาบอกว่าแบบ
คือ
ฉีดยา
ความหล่อมัน
เออ
beyond ไปเลยอ่ะ
เออมันมียอม
ๆอ๋อ
ล้ำไปแล้วคือพี่แบร์ก็คือแบบธรรมดาสำหรับ
เออ
ชูดีกว่า
ย่าละ
เหงื่อออกแล้ว
โทษพี่
เอาเลยเอาเลยขับไปด้วยอ่ะเอาไปเลย
<laughs> เหงื่อออกแล้วหนึ่ง
อ่ะ
นี่ไง หล่อจนเหงื่อไหล
ต่อค่ะ
จ้ะ
หล่อจนแบบ
หล่อเหงื่อไหลเลย
เออ
อ่า
ครับก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
เออ
ก็ต้องขอบคุณด้วยย่าเขาก็ชมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแต่ว่าพี่แบร์เขาบอกโอ้ฟังแล้วแบบเอ๊ะ
อืม
จริงเหรอฮะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวผมหาโอกาสไปขอโทษณเดชน์เอง
อ่า
เออแต่ว่าแบร์เขาไม่เคยมาแซวกับเราใช่ไหมหรือมาบ่นกับเราว่าแบบ
ไม่เคยไม่เคยครับ
ว่าน้องแบบชมเราอะไรอย่างเงี้ย
หล่อเออ
ไม่เคยครับไม่เคย
เออ
โอเคก็เรียกว่าคนละแบบเนาะ
จ้าคนละสไตล์
เออสไตล์เราเป็นสไตล์อะไรคะ
จ้ะ ฮัลโหล
อะไร
Welcome to Thailand
แฟนคลับ
จังหวะ
อ่ะไปครับ
จังหวะพักเบรกอ่ะ
แฟนคลับอินเตอร์ครับ
inter fan
ใช่
อย่างว่าเราเพิ่ง landing
ใช่ครับผม
เออแล้วส่วนมากเราเป็นสไตล์อะไรสไตล์ของเรา
สไตล์เราอะครับ
ความหล่อในสไตล์เราเนี่ยเป็นสไตล์ไหน
ของเราเป็นคลาสสิก
อ่า
คลาสสิก
แบบว่าไม่มี
คลาสสิกเหมือน
พูดไปเรื่อยนะตอนนี้ครับพี่
วันตาย แบบไม่มีวันตายเลย never die เลย
ก็มีได้คนเรา
อ๋อเหรอเออ
ได้ได้แต่ว่าก็เราก็รักษาอยู่
อะไรอย่างพี่แบร์อะไรอยากจะช่วยอะไรพี่แบร์เขาไหมเพราะว่าย่าเขามาชมอะไรอย่างนี้อยากจะแบบอวยอะไรพี่แบร์เขาบ้างไหม
พี่แบร์ก็เป็นนักแสดงที่แบบตั้งใจมากๆครับแล้วก็เห็นความเขาเก่งรอบด้านน้องผมคนนี้
เออ นี่
ร้องเต้น
อ่า
นักแสดงด้วยได้หมดทุกอย่าง
อ่า เออตลกก็ได้
ใช่ ตลกก็ได้
นี่ขายหล่อก็ยังได้
ขายหล่อก็ยังได้
ดีมาก
อันนี้เขาหรือเราแล้วเนี่ย
เขาสิ
อ่า
เขาสิ
เออ
บอกพี่แบร์ไม่ต้องหึงเนาะ
ใช่บอกแบร์ไม่ต้องหึง
เออเออเออ
รักกันรักกัน
เออ
อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้นี้
อ่ะแฟนคลับเนี่ยอืม
inter fan มา
อะไรนะ
มอง
โอเค
อ่า
ตรงเลยนะ
ล่าสุดมันมีประเด็นพี่โอเรื่องที่แบบว่านักท่องเที่ยวเขา
ใส่ชุดนักเรียน
ใส่ชุดนักเรียน
อ๋อครับ
ตามเทรนด์ของสิ่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงปะเนี่ย
เออเรื่อง
จริง
อ่าใช่
จริง
เป็นไวรัลมาก
เขาตามมา
นักท่องเที่ยวจีนเขาให้สัมภาษณ์ว่า
ก็เลย
เราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไง
เออ
เอาเหรอพี่
เราเป็นคนบุกเบิกที่ใส่
ซอฟต์พาวเวอร์ชุดนักเรียนไทยไปแล้วตอนนี้
ชุดนักเรียนไทยไปแล้วเราคือเขาดูที่นู่นที่เรามา
เหรอครับ
อืม
อ่ะความรู้สึกเราเป็นไงบ้างพอเห็นอัน
เดินหน้า
ผมว่าเขาอยากใส่มันก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันก็ต้องไม่มีชื่อโรงเรียนไง
อ่า อ่า
เดี๋ยวคนเขาจะสับสนได้เอ้ยนี่เด็กหนีเรียนหรือเปล่า
อ่าอ่า
เออ
เออ
แต่ถ้าเขาใส่แบบไม่มีอ่ะผมว่ามันก็โอเคมันก็เป็น กระโปรงเป็นเสื้อปกติ
เออเพราะบ้านเราจริงๆมันก็มีกฎหมายแบบพรบคุ้มครอง
ห้ามใส่ใช่ไหมครับ
พวกเสื้อชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องกฎหมายนะแต่
อ๋อเหรอ
เออ
ใส่ได้แต่ว่าห้ามปัก
ผมถามว่า ห้ามปักชื่อห้ามอะไรเงี้ย
เออแล้วจริงๆเราได้เห็นบ้างไหมคะกระแสเนี้ยได้เช็คหรือมีใครมาบอก
ผมเห็นอยู่ในเน็ตในโซเชียลครับ
เอ
ครับ
แต่เรา
อ
แต่เราเหมือนยังเป็นพี่โชนจนตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้คนแบบ
อืม
ความที่โจร10
มาเมืองไทย
กว่าปีก็คือแบบมันยังเป็นภาพจำของเราอ่ะ
ใช่แต่เราจะใส่ออกมาตอนนี้ก็ไม่ได้ไง
<laughs> ได้อยู่
ได้อยู่นะ
แปลว่า
ได
ได้
้
ได้อยู่
นะ
ขนหน้าแข้งเราเยอะนะ
ไม่เป็นไรมันเป็นช่วงวัยรุ่นไง
เราจะดูโตนะ
เป็นวัยรุ่น
เออมปลายกำลังโต
ดูผิดวัยนะ
ไม่ผิดไม่ผิดใส่ได้หน้ายังเด็ก
ใส่ได้ใส่ได้
แต่เราก็มองว่ามันเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์ไหมเพราะว่า
เออ
ผมว่า
มันเป็นเออ
มันก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ทำร้ายใครนะครับแล้วก็แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเรื่องของกฎหมายก็ต้องเช็คดูให้ดีครับก็อยาก
อืม
ก็คืออยากให้อยู่ในขอบเขต
ให้ ใช่อยากใส่ก็ผมว่า
เออ
ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไปทำร้ายใครแต่ว่ามันก็ต้องดูเรื่องของ กฎหมายเรื่องของการปักด้วยอะไรเงี้ยความถูกต้อง
เออเออ ภูมิใจไหมพี่โอเออ
ขอกระดาษสักเซต
<laughs> สักเออนะมาต่อเลย
จีจีถามก่อน
รู้สึกยัง รู้สึกว่าแบบพี่โชว์นี่ โอ้โ
อั
ใช่ใช่
ห
นนี้นะครับคือท่อตรงที่จะไม่มีกอง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อ่าใช่
อ่า
ยังไง
อ่ะเครื่องสอง
แล้วพี่โชนี่คือเรียกว่ามันไม่มีวันตายเลยจริงๆแล้วสำหรับพี่โอคนยังจำภาพได้เป็นพี่โชจนแบบ
ชนชนชน
กลาย โชว์ไง
พี่โชนี่
พี่โชน
พี่
พี่โช
พี่โชน
ชน
เออชน
พี่โชผู้จัดการเรา
พี่โช
พี่โชผู้จัดการเรา
ใช่ ชน
ตะกี้เราพูดพี่โช
ลูกมาโชว์
เอาเหรอ
ไม่ครับก็คือก็รู้สึกดีใจครับตะกี้ก็มีแฟนคลับคนจีน
เออ ใส่ชุดนักเรียนมาหา
เปล่า
อ่า
เขาก็เดินมาแล้วเขาก็บอกว่าจูเลียนจูเลียน那个小事
แปลว่า
แปลว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อย่า
นี่เราก็เลยโต้ตอบกลับไปว่า
ผมก็เลยบอกเขาจูเลียน那个小事บอกแค่很喜欢คือเขาชอบมาก
อ่า
ผมก็เลยแบบดีใจอะไรเงี้ยว่ามีคนจีนที่เขาแบบยังชอบหนังเรื่องนี้จริงๆไม่ใช่แค่คนจีนหลายประเทศเลยครับที่
เออ
ชอบเรื่องสิ่งเล็กๆมากอะไรเงี้ย
เออแสดงว่าเป็นหนังคลาสสิกเหมือนกันนะแล้วมันเป็นแบบสร้างชื่อแบบให้คนจำ
ผมว่ามันแบบว่า คนเข้าถึงง่ายแล้วก็ทุกคนก็ต้องเคยผ่านวัยเรียนมามันก็เลยเป็นอะไรที่โดนหลายๆคน
เออ เออทุกวันนี้เรามองว่ามันเป็นแบบตัวที่แบบว่าเป็นหนังผลงานที่สร้างแบบว่าภาพจำให้เราได้แค่ไหนพี่โอ
ก็เป็นผลงานที่หลายคนมากๆเวลาไปต่างประเทศเขาจะถามเขาก็บอกเธอเล่นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักใช่ไหมอะไรเงี้ย ผมบอกว่าใช่อะไรเงี้ยเขาจะจำเรื่องนี้ได้แม่นเลย
เออ ภูมิใจไหมพี่โอแบบว่าเรื่องนี้มันแบบโหทำให้คนแบบจำ
โอ้ภูมิใจครับภูมิใจมากๆครับขนาดมันนานมากแล้วมันก็ยังแบบยังมีคนชื่นชอบยังมีคนดูอยู่เลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยว เออ เออ
อ่ะ
อ่ะ
เรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งต้องซับก่อน
พักเบรกพักเบรก ช่วงทักทาย inter fan ไหมมาทักทาย
ทำไมพวกพี่ไม่เหงื่อไม่ออกเลย
เธอข้างหลังหมดแล้วนะ
ทำไมเหงื่อไม่ออกเลยครับน้ำเปล่า
เรื่องขุนพันธ์
ครับ
กระแสขุนพันธ์ตอนนี้เนาะ
อ่ะขุนพันธ์ขุนพันธ์
จ๋า
ที่แบบว่าคนออกมา
ที่ผมเรื่องออกมาเรียกร้องเรื่องโรง
พี่โขม น้อยใจเรื่อง
จ้องจ้องเลยเวิร์กพอยต์เนี่ยจ้องเลยเนี่ย
พี่โขมน้อยใจเรื่องรอบมันน้อยลง
อ๋อครับผมก็เห็นนะครับก็แอบเห็นบ้างครับ
อืม ค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันก็
ควบคุมไม่ได้เนาะ
ควบคุมไม่ได้ครับ
อืม
ก็พูดยากครับมันเป็นอะไรที่แบบ เออ มันเราจะไปห้ามก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้คุยกับพี่โขมไหมลูกหรือให้กำลังใจพี่โขมยังไงบ้างในฐานะแบบคนทำอุตสาหกรรมหนังอะไรเงี้ย
ผมก็เข้าใจพี่โขมนะครับเพราะว่าแกเป็นผู้กำกับแล้วแกทั้งเขียนบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็ตั้งใจกับงานทุกๆชิ้นของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับพอมันมีการแบบ
อืม
เรื่องของรอบอะไรแบบนี้ขึ้นมาเขาก็อาจจะน้อยใจได้แล้วก็รู้สึกท้อได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วในฐานะนักแสดงล่ะครับที่แบบเราทุ่มเทแบบร้อนๆมาตั้งนานหลายปีแบบ
เออ
สำหรับเพราะว่ามันก็ต้อง แบบส่งเสริมกันหรือว่าช่วยเหลือกันในอีกด้านหนึ่งอะครับไม่ใช่แบบว่า
อืม อืม
แบบว่า มันก็จะเป็นอะไรที่เสี่ยงนิดนึงอะครับถ้าออกมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้อีก
ครับ
อืม
ฝ่ายหนึ่งไม่พอใจได้อะไรเงี้ย
อืมในอุตสาหกรรมหนังไทยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบเขาอยากจะให้แบบช่วยกันแบบผลักดันอะไรอย่างเงี้ยในมุมของพี่โอพี่โอมองว่ามันเหมือนตัดโอกาสไหมที่แบบว่าจะทำให้แบบช่วยสร้างรายได้หรือกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านของอุตสาหกรรมด้านนี้อะไรเงี้ย
ผมว่าก็นิดนึงครับอาจจะทำให้คนทำหรือว่านักแสดงหรืออะไรเงี้ยที่ทำก็อาจจะท้อได้อะไรเงี้ย ใช่แต่ว่าผมว่าอุตสาหกรรมหนังไทยก็ตอนนี้ก็โตแล้วก็ทำให้คนต่างประเทศสนใจภาพยนตร์จากเมืองไทยเยอะมากแล้วครับก็รู้สึกว่าอยากให้มันอุตสาหกรรมนี้มันเติบโตขึ้นไปอีกนะครับอยากให้
เออ อืมอืม
ช่วยกันเยอะๆช่วยกันสนับสนุนในทางที่ดีเยอะๆครับ
เออตอนนี้ก็ยังมีพอมีรอบอยู่อยากจะเชิญคนไปดูไหมคะขุนพันธ์
ครับก็ตอนนี้ก็รอบยังมีอยู่นะฮะก็อย่าลืมไปดูขุนพันธ์ได้นะครับก็เข้าโรงฉายแล้วครับพอคนชอบเยอะมากคนมาดูบอกมันมากอะไรเงี้ยก็อยากให้
เออ อืม
บอกว่าเกือบ100 ล้านแล้วตอนนี้
เป้า
สาธุเถอะครับ
เป้าเป้าจะทะลุไหม
อยากให้ได้เยอะๆครับเพราะว่ามันก็เป็นหนังที่ แบบหนังแบบขุนพันธ์สามแบบบู๊แบบไทยแล้วมีเรื่องของอาคมอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มันเป็นไทยแท้ๆเป็นเสน่ห์ของบ้านเราเสน่ห์ของหนังไทยแบบนี้ครับซึ่งมันไม่ได้มีมาบ่อยๆเพราะว่าคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะไปช่วยกันดูเยอะๆจะได้พี่ผมจะได้มีกำลังใจ
เออ
โอจะได้เล่นภาคต่อไปเผื่อเขาเรียก
อ๋อ อ๋ออันนี้
พูดถึงเรื่องอาคม
ไม่รู้เผื่อเขาทำนะแต่ตอนนี้เขาบอกเขาไม่ทำแล้วก็เลย
<laughs> อ่าอ่า เผื่อภาคสี่ภาคห้า
ไปดูภาค3ก่อน
อ่า
อ๋อพูดถึงเรื่องอาคมเห็นว่าไปรับ กำไรมาจากทายาทของขุนพันธ์โดยตรง
เออ
ดูคลิปมานี่แสดงว่าดูโอลัน
อ่
ดูโอลา
ลาแน่เลย
เออ
ลา
า
ไม่ใน TikTok
ดูโอลันลาแน่เลย
ดูโอลาลา
TikTok เขาตัดมาสั้นๆเขาดูใน TikTok มา
เออ
ไม่ดูโอลาลา
เป็นไงเป็นไงตอนนั้นความรู้สึกตอนที่แบบเขามอบให้เหมือนเขาแบบมอบอะไรให้เราด้วยใช่ไหม
มันมีขนลุกไหม
โอ้โหขนลุกตั้งแต่แบบเข้าไปในบ้านท่านขุนแล้วครับเพราะว่ามีทั้งดาบจากพญาพิชัยแล้วก็มีด แล้วก็ปืนของท่านอะไรเงี้ยได้จับของจริงของท่านเลยอะไรเงี้ยขนลุกครับแล้วก็
อ่า
ลูกชายแกก็แบบเสกที่พี่เห็นใน TikTok ก็จะเป็นข้อมือครับเป็นข้อมือที่เป็นไม้เท้าท่านขุนพันธ์
อืม
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นเลสอะไรเงี้ยครับแล้วโอ้ก็ ขอแล้วเขาก็เหมือนเสกให้อะไรเงี้ยเขาก็นึกถึงคุณพ่ออะไรเงี้ยนึกถึงท่านขุนอะไรเงี้ยแกก็ร้องไห้
พอมันได้เจอของจริงอย่างเงี้ยบางที
อืม
เป็นไงบ้าง
แบบ มันเรามีแบบความกลัวหรือว่าอะไรบ้างไหมสำหรับตัว
ไม่ครับผมเราไม่ได้ลบหลู่อยู่แล้วครับเราไปในทางที่เรานับถือแล้วเราก็มาบอกผมก็ไปบอกท่านว่าแบบขุนพันสามกำลังจะเข้าแล้วนะครับท่านอะไรเงี้ยครับ
ไปขอให้ช่วย
อยากให้คนดูอยากให้คนมาสนับสนุนหนังไทยเยอะๆก็อยากให้ท่านแบบช่วยสนับสนุนเรา
อืม
เรียกว่าเป็นความขลังเนาะพอเข้าไปแล้ว
อืม
เป็นความขลังครับเป็นความขลังแล้วก็เป็น
รู้สึก
บ้านท่านขุนมีเสน่ห์มากๆครับแล้วก็ เลยต้องไปดูขุนพันแล้วเนี่ยฮะ
อืมตอนนั้นได้อะไรมาบ้างพี่โอวันนั้นที่ไป
นะ
วันนั้น
นอกจากกำไร
ได้เป็น
เออรู้เดี๋ยวไป
อ่า
จ้ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปยังไม่
เป็นกำไรท่านขุนนะเป็นกำ
เออ
ไรของท่านขุนพันเป็นไม้เท้าที่ท่านใช้ตอน
เออ
ท่านอายุค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะมีแบบอักขระแล้วก็มี
อ่า
run number
อ่าก็พกไว้เลย
พกไว้เลยครับ
เอออันนี้คือเอาไปไว้ที่บ้านหรือพกติดตัวฮะ
ก็คือใส่ได้ครับเหมือนเครื่องประดับ
อ่าโอเค
อ่ะพี่หน่อยทิ้งท้ายอีกนิดนึง
ค่ะฟังค่ะ
ล่าสุดลงรูป
ลงรูป
จ๋า
ลงรูปมาโชว์กล้ามมาคุณแบบว่าอุ้ยมันดูแบบเรียวจังเลยอ่ะ
เออ
เออ
อ๋อ
กล้ามใหญ่จังเลย
ใช่ครับ
เห็นส่วนผม
โดนแซวเยอะเลยเพราะ
ครับ
เออ
นานๆเราจะโชว์แบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เขินเหมือนกันครับแต่ก็โอเคครับผม
อ่า
ปกติกินไวตามิลค์ทานนี้เลย
เออ
เออ
ใช่ครับเวลากินไวตามิลมันต้อ
เข้าลูกค้าเลย
ใช่
งปุ๊บแล้ว
ต้องเบ่งไหมต้องเบ่งไหม
ต้องยกนิดนึงต้อง
อ่
อ่า
เกรง
า
เอ
อ่า
ปากขวดออกปากขวดออกเออ
อ
ดูลำบากหน่อยเนาะ
จ้า
เออเห็นแม่ตูนบอกว่าเห็นพรีเซนเตอร์แล้วเนี่ยอยากจะซื้อมากิน5ลังเลย
ตอนนี้ไวตามิลได้ส่งไปให้แม่จูนแล้วครับ
โอเค
4 ลังกับ4 อเนี่ยกินให้พอเลย
อ๋อ
ครับผม
กินได้เหมือนเราเนาะกล้ามใหญ่เหมือนเรา
เออจ้ะ
ใช่ครับแล้วก็น้ำตาลน้อยลง 50% ด้วย
เออ
เอ้ยครบแล้วนะโอเคไหม
ครบแล้วนะ
โอเคนะได้
โอเ
keyword
มองกล้องด้วยไง
ค
อ่า
น้ำตาลน้อยลง
อย่าโอเคพี่
keyword ครบ
เอา insert จ้า
อ่า insert พี่แจ๊คแล้ว
จ้า
ตัดไป
โอ้ฟังพี่ก่อน
พี่ตัด